thaithaiคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง thaithaiคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
ไทยไทย Mouth to Mouth
ไทยไทย Mouth to Mouth ช่วงที่ 2 นะครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับพี่แอมครับ
สวัสดีครับแหมเมื่อกี้มาแบบเซอร์ไพรส์เลยเนาะ
สวัสดีจ้า เซอร์ไพรส์ไหมวันนี้พาศิลปินมาด้วย
นะ
นะฮะเพราะว่าเฟซชิป ก็ตั้งใจว่าเอ้ยศิลปินมาแล้วเป็นรุ่นพี่ของเรา แล้วก็เดี๋ยวเราพาเข้ารายการเอง
ชื่อเมื่อกี้ใครนะฮะ
คุณต้นรื่นฤด
คุณต้นรื่นฤดีแกกำลังซื้อลูกชิ้นปิ้งอยู่พอดีเลยนี่ลากมาเลย
ี เฮ้ยเขามาฝากผลงานตั้งใจมาฝากผลงานคุณแอมครับ
<laughs> ใช่ไหม
ใช่สิ
ใช่ไหมกับเพลงเรียม
เรียม
เรียมเรียม
สนุกมากมันมาก
มันมากใช่ไหม
โต้ตอบกันมันมาก
ซิงเกิลนี้ยิงไปประมาณเดือนกว่า 300,000 กว่าวิวแล้วนะ
ใช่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 
ฮะ ติดตามได้ในไทยๆนี่แหละ
นะฮะวันที่1 กุมภาพันธ์นะฮะเดี๋ยวเราจะมา
นะครับใน YouTube ด้วย
คิวเราได้คิวสัมภาษณ์มาแล้วนะฮะ1 กุมภาแน่นอนนะฮะ
ครับผม
อ่ะ
นะครับ
ย้ำช่องทางมาพี่แอม
อ่ะ ช่องทางการติดต่อนะครับเช่นเคยฮะคืออยู่หน้าจอเลยนะครับพิมพ์ที่1ตามด้วยเพลงนะฮะที่อยากจะฟังแล้วก็หรือว่าข้อความก็ได้ส่งมาเลยที่เบอร์ 4827783 นะครับเบอร์โทรศัพท์อันนี้โทรได้ตลอด
ครับผมได้ทุกช่วงเลย
ทั้งรายการเลยได้ทุกช่วงเลยไม่จำเป็นว่าต้องรอเปิดสายอะไรไม่ต้องนะฮะเบอร์
ได้ทุกช่วงเลย
029354483 029354983 ครับ
นะฮะแล้วก็ช่องทางทาง Facebook นะฮะ
ครับผม
www.facebook.com/thaithaichannel นะครับผม
นะครับแล้วก็รวมถึง ID Line ของเรานะครับไทยไทยทีวี
ไทยไทยทีวีจ้า
นะครับนี่เลย
นะครับนี่ช่องทางทางนี้เลยนะฮะ
นะครับแล้วก็สแกน QR Code ได้เลยที่มุมจอโทรทัศน์ด้านนี้ครับ
จ้า เห็นบอกว่าเบรกนี้เนี่ยจะมีการสัมภาษณ์โฟนอินนักร้องสาวสวยท่านนี้นะคุณอ้ำนันทิยา
ใช่
นะฮะเขาย้ายค่ายนะ
ใช่เมื่อกี้ได้คุยกันละเขาบอกว่าย้ายค่าย
แค่นี้
<laughs> แซวแซว
จะคุยง่ายคุยสั้นอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ในสายยังฮะ สวัสดีครับคุณอ้ำครับ ฮัลโหล
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ้ำ
ค่ะ
ครับพี่เฟรนชิพพี่แอมจากรายการไทยๆนะครับ
ค่ะ
จ้า
สบายดีสบายดีไหมคะ
สบายดีค่ะ ทางนู้นสบายดีไหมคะ
ตื่น
สวัสดีจ้า
สบายดีจ้า ตื่นยังคะ
อ๋อเพิ่งตื่นค่ะ
<laughs> ว่าแล้วเชียวอันนี้ดูรายการเราอยู่ด้วยป่ะคะหรือว่า โฟนอินคุยอย่างเดียวเลย
โฟนอินคุยค่ะ ตอนนี้กำลังหาช่องอยู่ค่ะ ช่องเลขอะไรคะ
ช่องอะไร
358ครับ
358
358ทาง TrueVisions นะฮะแล้วก็อีกหนึ่งช่องถ้าอีกจานนึงก็จะเป็นช่อง61นะฮะ
358
ค่ะ
ลองดูเนาะ
ใช่ค่ะ ลองเปิดดู
จ้าก่อนอื่นเลยนะครับถามก่อนว่าพี่อ้ำเนี่ยย้ายค่าย
ได้
จากชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์มาอยู่กับสังกัดไหนครับ
ใช่ค่ะ อยู่ค่ายลาแกรนมิวสิกค่ะ
ตอนนั้นอยู่ชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์นานไหมคะ
โอ้10 กว่าปีเลยอะค่ะ
โอ้โห
10 กว่าปีตั้งแต่แรกๆเลยอ่ะ
10 กว่าปีเลยนะก็
ใช่
ค่ะ
นานมากก็ร่วมงานกันอยู่เป็น10 ปีก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับตอนนั้นออกเป็นอัลบั้มเป็นซิงเกิลเยอะไหมฮะ
ใช่ค่ะ ประมาณ4อัลบั้มค่ะ
สี่อัลบั้มโอ้โหแน่นๆเลยนะฮะ
ใช่
เยอะเลย
ค่ะ
นะฮะ
ครับผม
แล้วเป็นไปเป็นมายังไงถึงได้เข้ามาอยู่กับค่ายราแกนมิวสิกอะฮะ
เออ ครับ
ก็คือเหมือนอ้ำอยู่กับชัวร์มานานแล้วนะก็ถึงจุดหนึ่งที่
ครับผม อืม
อิ่มตัวละ
อืม
ทางผู้ใหญ่ท่านก็เมตตาท่านก็เลยบอกว่างั้นก็แล้วแต่อ้ำละกันเผื่ออ้ำอยากจะเจออยากจะได้แนวทางแนวเพลงใหม่
ครับ
หรือว่าแนวใหม่ๆที่เราอยากจะลองทำดูทีมงานใหม่อะไรเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ผู้ใหญ่ท่านก็บอกว่าแล้วแต่
ครับ
พอดีได้ไปคุยกับพี่ภูศรีวิไลอะค่ะ
ครับ
เขาเป็นศิลปินที่ออกเทปเหมือนกันแต่ว่าเขาจะแต่งเพลงด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ครับผม อืม
พี่เขาก็เคยส่งเพลงให้พอคุยกันแล้วเนี่ยเหมือนแนวทางเพลงมาในแนวทางที่เราชอบเหมือนกัน
ครับ
ก็เลยมาจับมือกันร่วมงานกันเงี้ยค่ะก็เลยเป็น
อ่าฮะ
อืม
จุดเริ่มต้นของการได้เซ็นสัญญากับค่ายใหม่ค่ายลาแกรนมิวสิกอะค่ะ
ครับ ตอนนั้นทางชัวร์มิวสิกเราเองก็หมดสัญญาแล้วด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะหมดสัญญาแล้วค่ะ
ครับ แล้วก็เลยมาลองค่ายใหม่กับบ้านใหม่ดูเนาะ
ทีมงานใหม่ใช่ค่ะ
กับสิ่งใหม่ดู แล้วทางบ้านเก่านี้เราลากันยังไงครับผม บอกผู้ใหญ่
ลาด้วยดีค่ะผู้ใหญ่อย่างพี่เปิ้ลท่านก็เมตตานะคะท่านก็ให้คำปรึกษา
ครับผม อืม ครับ
ว่าถ้าเกิดอ้ำจะไปทำค่ายใหม่อย่างนั้นอย่างนี้ มีความเป็นมายังไงอะไรเงี้ยค่ะ
ครับผม
ท่านก็ช่วย take care แบบช่วยเช็คให้อะไรเงี้ยค่ะ
ครับผม
แต่ก็โอเคทุกอย่างค่ะอ้ำเปิดร้านอาหารใหม่พี่เปิ้ลก็ยังไปเยี่ยมพาทีมงานไปเยี่ยมไปอุดหนุนเลย
อืม
อ๋อเปิด
ค่ะ
อืม
ธุรกิจใหม่ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ได้เดี๋ยวเรามาเมาส์กันต่อเนาะ นะครับถามเรื่องแนวเพลงก่อน
ค่ะ
ถ้าหากว่าพูดถึงอั้มนันทิยาเนี่ยนะฮะที่ผ่านมาเนี่ยคนดูเขาจะจำภาพประมาณไหนลุคไหนอะครับคุณอ้ำ
ครับ
ประมาณลุคอัลบั้มชุดไวทีนนะคะ
ครับผม
เวทียโสธรก็คือ
อืม
ง่ายๆว่าตั้งแต่อ้ำเข้ามาอยู่ชัวร์เนี่ยอ้ำได้ลองแนวเพลงแบบหลากหลายมาก
ครับผม
อัลบั้มชุดแรกเลยเป็นอัลบั้มคู่กับพี่บุญตาเมืองใหม่
ครับ
ก็เป็นลูกทุ่งอีสานแอบมีหมอลำแดนๆหน่อย
ครับ ครับผม
นะคะ แล้วก็อัลบั้มเดี่ยวชุดแรกของอ้ำเลยก็คือชุดน้องใหม่ในบอรัก
ครับ
ก็จะเป็นแนวเพลงลูกทุ่งภาคกลาง
อืม
ทันสมัยนะคะแล้วก็ชุดที่สองก็เป็นภาคกลางทันสมัยเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าจะเป็นแนวออกทันสมัยมากหน่อยออกแนวเกือบสตริงนะคะ
ครับ ครับผม
แล้วพอชุดที่สามก็คือชุดเวทียโสธร
ครับ
ค่ะ ก็เป็นลูกทุ่งอีสานแดนๆหน่อยวัยรุ่น
อืม
อืม
นะคะแล้วก็ชุดที่สี่ก็จะเป็นเพลงคำว่าหลอกแค่อ่านออกก็เจ็บ
อ่าเพลงนี้
เป็นออกแนว
อืม
ดัง
โตหน่อยเซ็กซี่หน่อย
ครับผม
นะคะ
อ่านะฮะหลาก
ใช่ก็จะ
ค่ะ
หลายแนวลองหมดแล้ว
ที่ดูเท่าที่เปิดดู MV เนี่ยดูแนวแบบว่าเซ็กซี่แล้วก็มีแดนซ์หน่อยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ตลอดเลยเนาะแต่ว่าถ้าหากว่าตอนนี้เราย้ายบ้านนะครับกับคอนเซปต์ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรใหม่ๆด้วยไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็คน แฟนๆเนี่ยเขาจะได้ ฟังอะไรแบบที่มันเปลี่ยนลุคไปไหมครับหรือว่ายังคงแบบเดิมอยู่ครับ
ค่ะ เปลี่ยนลุคแน่นอนค่ะเปลี่ยน
ครับ
ครับ
แม้กระทั่งวิธีการร้อง
โอ
อัน้นี้ก็จะเป็นยังคงความเป็นอีสานอยู่นะคะเป็น
อืม
ครับผม
เพลงลูกทุ่งอีสาน
ครับ
แต่ว่าแนวดนตรีก็จะเบาๆจะเน้นวิธีการร้องที่มีลูกเอื้อนเพิ่มมากขึ้นแบบใหม่มากขึ้นนะคะ
อ๋อ
แล้วก็การแต่งตัวก็จะเป็นแนวแบบอินดี้หน่อยอยากให้ลองติดตามกันค่ะเพราะว่า
เดี๋ยวนะจากเดิมเซ็กซี่สวยๆใช่ไหมฮะตอนนี้เปลี่ยนเป็นอินดี้แล้ว
ตอนนี้กำลังดีไซน์อยู่
จริงป่ะ
อืม
<laughs> ลองดูค่ะต้องรอดูต้องรอติดตามนะคะ
ลองดูใช่ไหมฮะ
ลองดูเห็นบอกว่าตอนนี้ปล่อยมีซิงเกิลแล้ว3ซิงเกิลด้วยกันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นะฮะ
มี3ซิงเกิลตอนนี้นะคะก็ชื่ออัลบั้มยังฮักยังแพงนะคะ
ยังให้ยังแพง
แต่ว่าผลงานเพลงที่เรา present ก็คือผลงานเพลงนรกขุมที่18
อืม
ขุมที่เท่าไหร่นะ
กลุ่มที่ 18
ขุมที่ 18 ค่ะ
โอ้โห นี่นรกก็แย่แล้วนี่ขุมที่
หลายคนฟังก็ตกใจ
โอ
18นะ
้
ครับ
หลายคนก็อาจจะตกใจชื่อเพลงนะคะแต่ว่า เนื้อหาของผลงานเพลงนี้ ก็คือว่าเราไม่สามารถจะเปรียบเทียบความเจ็บปวดที่เราได้รับ
ครับผม
กับอะไรได้ ก็เลยเปรียบกับ เราตีลังกาลงขุมที่18
อือ
อืม
ค่ะ
หือ
เรายังไม่หนักเท่า เราเฝ้ารักคนที่หมดใจจากเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันมีความแบบเจ็บ
อืม
เศร้ามากเลยเนาะ
ลึกๆมากๆเศร้ามากๆค่ะ
ครับแล้วทำ MV ยังคะ
ตอนนี้ยังค่ะตอนนี้รอดูกระแสเพลงอยู่เราก็จะปล่อยซิงเกิลออกมาสักประมาณ4หรือ5นะคะตอนนี้
ยังใช่ไหม อ๋อ
อืม
ครับ
กำลังทำอยู่ค่ะแล้วก็เพลงไหนที่กระแสมาแรงหน่อยแล้วก็จะเลือกคัดออกมาทำแล้วก็ค่อย
โน
present ให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันค่ะ
ก็คือสรุปตอนนี้ถ้าเกิดว่าย้ายมาค่ายใหม่ก็เพลงที่ทำอยู่ก็คือ3เพลงแล้วแน่ๆใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ค่ะทำออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ที่ทำไปแล้ว อัดเรียบร้อยแล้วแต่
อืม
ค่ะ
ว่ารอดูกระแสก่อนว่าจะทำ MV เพลงไหนก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
ได้เลยรอติดตามคุณอ้ำนะครับ
ครับ
ค่ะ
นะฮะ
เอาล่ะอีกหนึ่งส่วนของนอกจากจะเป็นในบทบาทของศิลปินนักร้อง
ขอบคุณค่ะ
อ่าฮะ
แล้วเขายังเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยนะคุณแอมครับ
ค่ะ
เป็นร้านอาหารทะเลเหรอ
ล่าสุดเนี่ยเปิด ใช่ร้านอาหารอาหารสดมากแต่ว่าเป็นที่ไม่เคยไปแต่ก็นางส่งไลน์มายั่วยวนตลอดเวลา
จริงป่ะอยู่แถวไหนอะครับคุณอ้ำ
เออ
ก็คืออ้ำเปิดร้านอาหารซีฟู้ดนะคะจะเน้นขายหอยนะคะ
ครับ ฮะ
อะไรนะ
หอยขายหอยค่ะขายหอยหอยนางรมหอยนางร
ขายหอยหลอด <laughs> หอย
เอ
มตัวใหญ่ๆค่ะ
นางรมโอ้โห
อเป็นไงบ้างธุรกิจอะร้านอาหารทะเลตอนนี้โอเคไหม
ตอนนี้ไปได้ดีค่ะเพราะว่าคนก็เริ่มรู้จักแล้วแต่อ้ำอาจจะไปเปิดที่ไกลหน่อยนึงนะคะก็อยากกินอาหารอร่อยก็ไปไกลๆหน่อยแต่ไม่ต้องไปถึงชายหาดทะเลนะคะแต่ไปกิน
ครับ อืม
ครับ
ที่ร้านอ้ำได้นะคะ
ชื่อร้านอะไรครับคุณ
อืม
เมนู signature ก็คือหอยนางรมตัวใหญ่ๆแล้วก็ซีฟู้ดถังผัดซอสพริกไทยดำนะคะ
อ้ำ
อือหือ
ชื่อร้าน Seafood House ค่ะ
ครับผมอยู่
ก็แฟนๆก็สามารถ search ดูได้นะคะ Seafood House BKK ค่ะ
ครับอยู่ย่านไหนอะครับ
อยู่แถวฉลองกรุง 31 ค่ะ หน้านิคมลาดกระบังนะคะ
ฉลองกรุง
จากสุวรรณภูมิสนามบินสุวรรณภูมิมาเนี่ยไม่ไกลค่ะ
อ๋อ
โอ้โห
อยู่ มันมีนบุรีไหมอะไม่ใช่ใช่ปะ
ไม่ใช่ค่ะ อยู่หน้านิคมลาดกระบังค่ะ
อ๋อ
ใกล้ๆร่มเกล้า นะคะ
อืมใกล้ๆร่มเกล้า
ก็คือทางถ้าจะใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ
อยู่เส้นถนนฉลองกรุง
อืม
ใช่
อืม
เดี๋ยวนี้การเดินทางสะดวกสบายแล้วฮะไม่ไกลเท่าไหร่ละฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะหรือคนที่ขี้เกียจเอารถไปก็ไปลง
นะฮะ
Airport Link ที่สนามบินสุวรรณภูมิใช่ไหมคะก็ต่อแท็กซี่นิดเดียว
หอยใหญ่นี่ ผมเน้น
ค่ะ
คุณมาติดใจอะไรกับหอยเนี่ย
หอยใหญ่เลยเอาผมอยากกินไง
ก็รู้แล้วเขาสดทุกอย่างแหละไม่ใช่เฉพาะหอย
หอยนางรมชอบไง เอา แล้วหอยใหญ่นี้มาจากไหน
จริงค่ะที่ร้านหอยใหญ่
ยังไม่หยุด
คะ
มากค่ะไซส์
ยัง
XL นะคะ
ไซส์ X อะไรนะคุณอ้ำอะไรนะฮะ
เห็นไหม หอยสุราษฎร์ป่ะ
ไซส์ XL ค่ะหอยไซส์ XL
โอ้โหหอยมีไซส์ด้วยเนาะ
ใช่ไหมฮะ แหมเปรี้ยวปากทันทีเลย
และน้ำจิ้มของเรา signature นะคะก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรผัวบอกค่ะ
ค่ะ
ซีฟู้ดอะไรนะฮะ
ค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรผัวบอกค่ะไม่ใส่
โอ้โห
สูตรผัวบอกอ๋อผัวบอกว่าอร่อยไง
ผงชูรส ใช่ค่ะ
ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ผัวอ้ำนะคะอ้ำยังโสดค่ะแต่
เอ
ไม่ใช่หัวอ้ำนะ
พี่
ออ๋อ
คะ
สาวนะ
ไม่ใช่ผัวตกใจ
รักนางตรงนี้รักนางตรงนี้
นึกว่าผัว บอกมา
รักนางตรงนี้
เมียจดสูตรใหญ่เลยนะฮะ
เออนะฮะ
ค่ะ
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับคุณอ้ำ
เปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 3 ทุ่มครึ่งนะคะ
โอ้ยงั้นเที่ยงเราก็ไปทานได้แล้วสิ
อืม เอาอีกแล้วหิวหอยอีกแล้ว
อ่า
ต้องไปลองนะคะต้องไป
อ่า
นี
ลอง
่
สดจริงเปล่าอะไรเงี้
ลองแล้ว แน่
นี่
ยนะฮะ
อ่ะเดี๋ยวให้
บางครั้งอ้ำก็ไปเปิดบูธนะคะบางทีอ้ำไปออกบูธที่ล่าสุดอ้ำไปออกบูธที่เมเจอร์รัชโยธิน
ครับ
แป๊บเดียวค่ะ3 ชั่วโมงขายหมดเลย
อือหือ
นะคะหรือว่าแฟนๆอยากจะออเดอร์เป็น Delivery ก็ได้ค่ะ
โอ
ครับ
ก็อยากทาน้ก็โทรมาสั่งเดี๋ยวไปส่งให้นะคะ
อือหือน่ารักจริงๆเลยอ่ะ
โอเค ไปลองไหม
ลองดีลองดีต้องลองต้องลอง
นะ
อ่
นะยังไงคุณ
นะ
า
ผู้ชมที่สนใจนะครับชื่นชอบอาหารทะเลก็ไปที่ร้านคุณอ้ำ
ครับ
ค่ะ
นันทิยาได้เลย
นะครับระหว่างทานหอยไปคุณอ้ำก็ร้องเพลงให้ฟังด้วย
ครับผม
ค่ะ
เอาล่ะเดี๋ยวช่วงสุดท้ายเดี๋ยวให้
ได้เลยเดี๋ยว
จ้า
พี่อ้ำนันทิยาฝากผลงานกันหน่อยครับเชิญครับ
ร้องเพลงนรกขุมที่ 18ให้ฟัง ค่ะยังไงก็น้องอ้ำนันทิยานะคะขอฝากผลงานแฟนๆด้วยนะคะตอนนี้ก็มีซิงเกิลใหม่แล้วนะคะที่กำลัง on อยู่ใน YouTube และ
ครับ
แฟนๆที่อยากจะฟังก็
ครับ
search ได้เลยเพลงนรกขุมที่18อ้ำนันทิยานะคะ
อืม
ยังไงขอฝากด้วยค่ะ
ครับผมขอบคุณนะฮะ
ครับธุรกิจหน่อยสิฝากธุรกิจหน่อยสิเร็วร้านอาหารเร็ว
อ้ออย่าลืมนะคะใครที่ชอบทานหอยนางรมหรือว่าอาหารทะเลสดๆนะคะก็อย่าลืม
ไม่จบ
search Seafood House BKK นะคะเป็นภาษาอังกฤษนะคะหรือภาษาไทยก็ได้ค่ะหรืออยากจะสั่ง
ครับ ครับผม
Delivery search เข้าไปค่ะแล้วก็ดูเบอร์โทรโทรสั่งได้เลยค่ะฝากด้วยค่ะ
ครับผมได้เลย
โอเค
Seafood House BKK
ค่ะ
จ้า
Delivery ด้วย
ใช่ค่ะ
ครับวันนี้รบกวนเวลาคุณอ้ำนันทิยาแต่เพียงเท่านี้นะครับ
นะครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่
คร
โอเค
ับสวัสดีคร
ะ
ขอบคุณคร
ค่ะสวัสัดี
บ
ับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราเจอกันที่ร้านหอยนะสำหรับคุณอ้ำ
เขามีชื่อร้านครับไม่ใช่ชื่อร้านหอยครับ
แบบก็เรียก สั้นๆ Seafood House
Seafood House ครับผม BKK
แต่เราก็พูดเรื่องสั้นๆปีนหอย
อ๋อ
ไปกินหอย เปิดบูธแป๊บเดียวหอยหมดแล้วอะ
เข้าไปสองตัว <laughs> นะฮะ
<laughs> เออลืมคิด
คือจุดเด่นนี่พูดมานี่ผมแบบ
<coughs> ขออภัยฮะ
อยากไปชิมเลยอ่ะ ยิ่งหอยนางรมแบบสดๆนะฮะทานกับกระเทียม
น้ำจิ้ม
อะไรนะหอมเจียวใช่ไหม
อ่า
มีพริกขี้หนู
อ่า
มีกระเทียมหั่น
อือหือ
มีมะนาวมีพริกเผานะครับแล้วก็มีใบกระอะไรกระถินยอดกระถิน
นี่ เออหือ
นะฮะตักเข้าปากปุ๊บ
น้ำจิ้มเราคูณใส่น้ำจิ้มก่อนน้ำจิ้มสูตรผัวน้ำเจี้ยมอะไรแล้ว
น้ำเจียมผัวบอกน้ำจิ้มผัวบอก
น้ำจิ้มไม่ใช่น้ำเจี้ยม
น้ำจิ้มซีฟู้ด
นี่เจอหอยไปลิ้นคุณชาเลยเหรอ
สูตรผัวบอก นะฮะ
น้ำจิ้มไม่ใช่น้ำเจี้ยม
น้ำจิ้มน้ำเจียว เป็น น้ำจิ้มบวก หอมเจียวกลายเป็นน้ำเจียว <laughs>
เออเกือบไปไม่ได้แล้วนะฮะ
โอเค นะฮะฟังเพลงกันหน่อยไหมเพราะว่าเดี๋ยวรั่วแน่นอนเลย
ฟังเพลง ไม่เพราะเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยจะเป็นศิลปินลูกครึ่งสาวเสียงแหบเสน่ห์
ครับ เหรอเขาเสียงหาดเขาจะมาร้องได้เหรอ
เขาร้องเป๊ะอย่างนี้เลย
อ๋อฉายาฉายาฉายา
ยิ่งสำเนียงอีสานเขานี่ต้องเป๊ะอย่างนี้แต่เขาเป็นหน้าเป็นลูกครึ่งเลยนะ
อ๋อ ครับผม
คุณไอซ์ซีน่า
คุณไอซ์ซีน่าเป็นลูกครึ่ง
คุณไอซ์ เป็นลูกครึ่งสวยเลยสวยจริงๆอันนี้สวยจริงๆ
เมื่อกี้เห็นเดินผ่านๆตามๆมานี่ขาวจั๊วเลยนะ
ไปมองเรื่องนั้นอีกผมให้มองถึงผลงานของเขา
เออ อ๋อเหรอโอเค
ผลงานของเขาเนี่ย
ก็
ยิ่งรักยิ่งเลวซิงเกิลแรกในชีวิต
ครับผม
คุณไปมองขาวสวยขาวโจ๊ะขาวโบ๊ะอะไรล่ะ
ก็
คุณนี่ทำไมเป็นคนอย่างนี้เนี่ยคุณเป็นเด็กอะไรที่มันใจแตกจริงๆเลย
ขอโทษผมขอโทษครับผมผิดไปแล้วครับผมไม่พูดอะไรละ เดี๋ยวจะโดนประณาม
เอ้า <laughs> พักฟังเพลงนะเอ๊ะ2-3
ครับ
วันมานี้คุณจะหมกมุ่นกับเรื่องผู้หญิงนะเนี่ย
ผมว่าไม่เกี่ยวผมนะ นี่มากกว่ากิเลสตัณหาล้วน
<laughs> หนึ่งในดวงใจเขาจากคุณเอ็มธนวัฒน์ตามด้วยคำว่าหลอกแค่อ่านออกก็เจ็บอ้ำนันทิยานะฮะ
ๆครับ ครับผม
ตามด้วยกินรีแคทอธิยาปิดเบรกนี้ด้วยไม่ได้เจ้าชู้แต่เนื้อคู่หนูเยอะครับที่ชาสกายปาร์คครับผม
ครับผม
thaithaiคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง